ครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างจะพามาสอนวิธีการติดตั้งสำหรับตัวสวิตช์ปรับไฟหน้าแบบนี้เนาะมันจะสามารถปรับขึ้นลงได้เนาะเราก็จะสะดวกสบายกว่าตอนที่ เราจะไม่ต้องคอยไปตั้งไฟหน้าบางทีสูงไปต่ำไปอะไรเนี่ยเราสามารถปรับด้วยมือเราได้เนาะมันจะเป็นแบบนี้สามารถปรับขึ้นลงได้เดี๋ยวช่างพาไปดูเนาะวิธีการติดตั้งตัวสวิตช์ปรับไฟหน้าเนาะก็หาสีส้มแบบนี้มาเพื่อเปิดตำแหน่งนี้เนาะเราก็สามารถ งัดข้างมันออกมาได้เนาะงัดด้านข้างมันปุ๊บฝานี้มันจะหลุดมาแบบนี้นะครับจะหลุดออกมาแบบนี้เราก็ สามารถถอด ฝานี้ได้นะครับถอดตัวนี้ มันก็คือ ถ้าเราเปิดตรงนี้มาได้เนี่ยเราจะเห็นเดือยกดบริเวณนี้เนาะกดมันลงไป มันจะมีหัวกับท้ายมันกดปุ๊บมันก็จะดันออกมานะครับดันออกมาได้เลยฝาแบบนี้ออกมาได้เนาะเราก็สามารถเอาสวิตช์อันเนี้ย เข้าไปเสียบแทนได้เลยนะครับสวิตช์ที่ช่างให้ไปก็ ใส่รูแทนเข้าไปเนาะอันนี้ช่างถอดมาเป็นตัวอย่างเฉยๆก็จากนั้นเราก็ไปดูที่ด้านในของเราจะเห็นปลั๊กสีขาวแบบนี้ นี่ ปลั๊กสีขาวนี้ถอดมันออกมานะครับถอดมันออกมา พอเราถอดปลั๊กสีขาวตามที่ช่างชี้ออกมาเราจะได้เป็นปลั๊กแบบนี้มาก็ส่วนตัวที่ช่างให้ไปจะมีปลั๊กตัวเมียแบบนี้เอามัน สวมเข้าด้วยกันนะครับเอามันสวมเข้าด้วยกันสวมเข้าด้วยกันเสียบเข้าไปแบบนี้เลยมันจะตรงลักษณะของมันพอดีจากนั้นอีกตัวหนึ่งที่จะได้ไปจากช่างก็คือ ฝั่งตัวผู้แบบนี้นะครับฝั่งตัวผู้แบบนี้ก็เอาไปเสียบแทนที่เดิมที่เราถอดมาเห็นไหม จะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนาะที่เราถอดมาเมื่อกี้เนาะเราก็ เอาปลั๊กที่ช่างให้ไปที่เป็นตัวผู้นะครับก็สามารถ เอาไปเสียบแทนได้นะไปเสียบ เข้าไปเลย นี้พอ เราเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้จากนั้นก็ทำการเก็บสายไฟเนาะ เก็บสายไฟแล้วเราก็จะประกอบเข้าที่เดิมนะครับเก็บสายไฟเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ประกอบปิดได้เลยก็เดี๋ยวมาลองเทสระบบไฟหน้าเดี๋ยวปรับขึ้นลงให้ดูนะครับอันนี้เวลาตอนคืนเนาะมันก็จะมีแสงไฟแบบนี้เนาะจะมองเห็นไหมจะมีแสงไฟอ่อนๆแบบนี้เนาะ ปุ๊บ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะทำการ ลองปรับระดับดูเนาะเดี๋ยวช่างยา ให้ไปเทสแสงจากด้านหน้าเนาะ จะเห็นเส้นแสงเห็นไหมเส้นแสง นี่ช่างปรับขึ้น นี่ช่างหมุนขึ้นเนาะ เส้นไฟหน้ามันก็จะขึ้นไปแบบนี้ช่างปรับลงนะครับเวลาช่างปรับลงเห็นไหมเส้นไฟหน้ามันก็จะลงอันนั้นเนี้ยมันจะสะดวกสบายกว่าเวลาเราขับต่างจังหวัดหรืออะไรพวกนี้เนาะเราสามารถปรับเส้นแสง เส้นไฟหน้าระดับไฟหน้าของเราได้ ปรับได้ด้วยมือเราเองเลยเนี่ยหมุนขึ้นลงแบบนี้เลยนี่ตัวนี้สะดวกสบายกว่าแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายเสียบใช้งานได้เลย